อ่า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันที่วันที่ห้ากันยาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ วันนี้พามาชมรถอีแตนนะคะสองคันนะคะ คันนี้เป็นคันต่อใหม่นะคะ เป็นคันต่อใหม่ทั้งหมดนะคะ ขึ้น อ่า ทั้งขึ้นใหม่ทั้งหมดนะคะ ไม้เมยนะคะ เป็นคัสซีรถยนต์นะคะ คัสซีรถยนต์เป็นโครงของ เอส ดี ทั้งสองคันเลยนะคะ คันนี้เช็คเบรกเช็คเกียร์แล้วนะคะ มีสองคันนะคะ ที่เป็นต่อใหม่นอกนั้นเป็นมือสองนะคะ อันนี้เพิ่งต่อใหม่นะคะ แล้วก็พื้นไม้ใหม่นะคะ ต่อใหม่ คันนี้นะคะ เปิดอยู่สองคันนะคะ ราคา ราคาเฉพาะโครง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูรูปทรงก่อนนะคะ เป็นของ เอส ดี นะคะ โครงนี้เป็นโครง เอส ดี นะคะ นี่ไม้ทำใหม่ช่วงล่างนะคะ คัสซีสวยนะคะ อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูก่อน เผื่อใครสนใจนะคะ นี่เพิ่งทำเสร็จเลยนะคะ อันนี้หนูซื้อโครงมานะคะ แล้วก็ขึ้นเองนะคะ ขึ้นใหม่นะคะ คันนี้ไม่มีระบบไฟนะคะ ไม่มีระบบไฟ ไม้เพิ่งทำเสร็จวันนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นตัวเลือกนะคะ ประมาณนี้ อืม ให้ดูรอบคันก่อนนะคะ อืม เกียร์เกอร์เช็คหมดแล้วนะคะ ชุดเบรกเปลี่ยนใหม่นะคะ ชุดเบรก เบรกได้นะคะ ใส่ได้ใส่เกียร์ได้ทุกอย่างนะคะ เหล็กขึ้นใหม่นะคะ นี่เป็นทรงนี้นะคะ เอส ดี นะคะ หัวทรง อันนี้หัวหมูนะคะ นี่มีจะมีฟงมีฝุ่นนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นะคะ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ อ่า อันนี้คันแรก อ่ะ คันที่สองนะคะ แล้วคันนี้คันที่หนึ่ง นี่จะเป็นทรงประมาณนี้เลย ค่ะ สีสวยนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นของ เอส ดี นะคะ หน่อยตัวนี้สีฟ้านี่เกียร์ของอะไร เอส ดี หมดเลย นี่นะคะ เป็นหัวหมูนะคะ เป็นทรงประมาณนี้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะคะ กำลังจะพ่นสีนะคะ รหัส หัวสีฟ้านี่นะคะ เป็นตอเต่าหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นถ้าเป็นหัวสีขาวนะคะ ให้เป็นตอเต่าสองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็บอกรหัสมาได้นะคะ ว่าสนใจคันไหนนะคะ แต่สองคันนี้คือเหมือนกันทุกอย่างนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม แปด สอง นะคะ สวัสดีค่ะ